เบอร์สามสู้ครับ เบอร์สามสู้ครับ
อนุกูลพฤกษานุศักดิ์ คนบ้านเรา คนพื้นที่ อนุกูลพฤกษานุศักดิ์เป็นคนบ้านเรา จริงใจเข้าถึงบริการ เป็นคนติดดินง่ายๆสบายสบายเข้าถึงได้ทุกคน ทำงานรวดเร็วและอดทนพร้อมลุยพร้อมชนไม่ว่าแห่งหนใด ทำงานเพื่อประชาชนให้พวกเราผ่านพ้นไม่สนปัญหาใด มีมุมมองแบบคนรุ่นใหม่วิสัยทัศน์กว้างไกลเพื่อสังคมไทยก้าวหน้า อนุกูลพฤกษานุศักดิ์ คนบ้านเรา คนพื้นที่ อนุกูลพฤกษานุศักดิ์เป็นคนบ้านเรา จริงใจเข้าถึงบริการ ซื่อตรงจริงจังจริงใจความรู้ที่มีไว้ขอใช้เพื่อบ้านเรา เปลี่ยนแปลงปรับปรุงระบบเก่าเพื่อชีวิตพวกเราได้อยู่ดีกินดี อนุกูลพฤกษานุศักดิ์ คนบ้านเรา คนพื้นที่ อนุกูลพฤกษานุศักดิ์เป็นคนบ้านเรา จริงใจเข้าถึงบริการ
พี่น้องครับโบ๊ทเจอหลาย ๆ เรื่องเลยครับ มีหลายคนที่รอการช่วยเหลือ มีหลายคนที่ป่วย หลายคนที่เจ็บป่วยต้องรอการรักษาพยาบาลหลาย ๆ เรื่องนะครับ ที่เราต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน เพราะฉะนั้นโอกาสนี้เป็นโอกาสเดียว โอกาสที่ดีนะครับ ผมอยากให้พี่น้องนะครับ มาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในวันที่ สิบหก มกรานี้ ตั้งใจเข้าคูหา เลือกคนที่ใช่เข้ามาดูแลครับ อย่างน้อยก็ฝากน้องโบ๊ทเบอร์สามคนนี้ไว้สักคนในใจนะครับ สวัสดีครับ